สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับงาน Nintendo Direct ในวันที่ เก้า เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสอง หรือตรงกับเช้าวันที่ สิบ ของประเทศไทย ก็ถือว่าเป็น Nintendo Direct ครั้งแรกของปีนี้เลย หลังจากที่ปล่อยให้ทั้ง Sony แล้วก็ Microsoft แย่งพื้นที่สื่อคึกโครมกันไปเรื่องของการซื้อสตูดิโอพัฒนาเกมต่างๆ ก็ถึงเวลาของ Nintendo บ้างนะครับ ที่มาในรูปแบบของการจัดงานอีเวนต์ออนไลน์นะ พูดถึงเรื่องของเกมใหม่ๆ แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่ Nintendo เขาจะนำเสนอภายในปีนี้ คิดว่าน่าจะมีบางท่านที่รับชมสดไปบ้างแล้ว หรือท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูหรือดูไปแล้วแล้วอยากจะมาฟังสรุปจากทาง Console Gamer Station พร้อมกับความเห็นส่วนตัวของผมเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็มารับชมกันได้เลยครับผม เปิดตัวงานมาด้วยเกมใหม่เลยนะครับ จาก ไอ พี สุดฮิตก็คือ Fire Emblem แต่ว่าคราวนี้จะมาในรูปแบบ Warriors หรือว่า Musou ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง โดยภาคนี้นะครับก็ชื่อว่าภาค Fire Emblem Three Hopes
Is the path we must walk.
ซึ่งก็ได้นำเอาโลก setting อะไรต่างๆ มาจากภาค Three Houses ที่วางจำหน่ายล่าสุดไปประมาณ สอง ปีที่แล้วนั่นเอง กราฟิกสวยงามทีเดียว ก็สำหรับแฟนมูโซแล้วก็ Fire Emblem เนี่ยรอเล่นกันได้เลย ก็น่าจะมี element นอกเหนือจากการต่อสู้แบบหนึ่งคนต่อสู้ทั้งกองทัพแล้วก็น่าจะมี element อะไรของ Fire Emblem สอดแทรกเข้ามาด้วย
We shall fight! We shall survive! And we shall win a glorious future for Fodlan!
ตัวเกมนะครับประกาศวันวางจำหน่ายมาเรียบร้อยแล้วก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ
Hello, everyone.
แล้วก็ตัดมาที่มิสเตอร์ชินยะ ทากาฮาชิ มากล่าวทักทายแล้วก็เปิดงาน Nintendo Direct ครั้งนี้นะครับ
Let's see the first batch of Nintendo Switch headlines.
ก็มาเริ่มที่กองทัพเกมจาก Nintendo เช่นเคย
The Orange Star Nation needs you.
เกมแรกก็คือเกม Advance Wars วัน plus ทู Reboot Camp เกมนี้คือเกมวางแผนนะครับ จากตั้งแต่สมัย Game Boy Advance เอามา รีเมคใหม่ แล้วก็มัดรวมขายด้วยกัน ซึ่งจริงเกมนี้เนี่ยจะออกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าเลื่อนสำหรับแฟนๆ Advance Wars หรือว่าเกม Simulation วางแผนเนี่ยก็อดใจรอกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวเกมก็จะเป็นการต่อสู้แบบ Turn Based สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเราเนี่ยจะได้เล่นเป็น Commander แต่ละคน ซึ่งภาคที่ รีเมคมาก็จะมีการใส่เสียงเข้าไปให้เรียบร้อยแล้ว น่าจะช่วยเพิ่มอารมณ์ของตัวเกมได้ดีขึ้น แล้วก็ภาค สอง มีการเพิ่ม Commander เข้ามา แล้วก็สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ ที่อัปเกรดมาจากภาคหนึ่ง แล้วก็มี option ในการปรับจูนให้ตัวเกมเนี่ยเล่นง่ายเล่นสะดวกสบายมากขึ้น และนอกจากโหมดแคมเปญทั่วไปก็จะมีโหมดอื่นๆ เพิ่มเข้ามาให้เล่นด้วย รวมไปถึงโหมดที่เราสามารถสร้างสมรภูมิเองได้ แล้วก็แน่นอนว่ารองรับการเล่น multiplayer ทั้ง local แล้วก็ออนไลน์ด้วย สำหรับตัวเกมนะครับก็เลื่อนมาจากปีที่แล้วไปวางจำหน่ายวันที่ แปด เดือนเมษายนปีนี้อีกไม่นานนะครับ แฟนๆก็รอกันได้เลย
In No Man's Sky, every star is the light of a distant sun.
เกมถัดไปนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนตัวเองเนี่ยค่อนข้างแปลกใจนิดนึงนะครับว่ามาลง Nintendo Switch ด้วยก็คือเกม No Man's Sky
In this infinite, procedurally generated universe. Here, you'll discover extraordinary land.
ตัวเกมจะเป็นโลก Open World ที่กว้างใหญ่แทบจะที่สุดเลยก็คือเป็นระดับจักรวาลเลยเป็น Open Universe มีดวงดาวหลายร้อยดวงให้เราไปสำรวจแต่ละดาวเนี่ยก็จะมีสภาพแวดล้อม Environment มี เอ็น พี ซี อะไรที่แตกต่างกันก็ใครที่อยากจะมาชิลๆเดินทางท่องจักรวาลแบบ Handheld เนี่ยก็รอเล่นบน Switch ได้
How will you live in this universe?
สำหรับ No Man's Sky บนเครื่อง Nintendo Switch นะครับจะวางจำหน่ายในช่วง Summer หรือว่าประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสอง ต่อมาก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเป็น Mario Football ไม่คิดว่า Nintendo เขาจะมาขุดเอาซีรีส์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแต่จากที่ดู trailer ก็ถือว่าน่าเล่นทีเดียวนะครับผมเคยเล่นในสมัยเครื่อง Wii ในภาคที่ชื่อว่า Mario Strikers Battle League นะครับก็จะเป็นกึ่งกึ่ง casual soccer หน่อยนะก็คือแบ่งข้างละ ห้า คน แล้วก็จะเวอร์ๆหน่อยคือมีพลังพิเศษมีไอเทมอะไรมาใช้แกล้งกันได้มี Special Shot
Crushing special shots.
ซึ่งภาคนี้เขาก็มีการเน้นการ customize นะเกียร์หรือว่าพวกชุดตั้งแต่หมวกเสื้อผ้าซึ่งจะมีการเพิ่ม stat ต่างๆที่แตกต่างกันส่วนที่สองก็คือ Hyper Strike เป็นท่ายิงพิเศษซึ่งคิดว่าแต่ละแบบก็น่าจะใช้ไม่เหมือนกันรวมไปถึงตัวละครแต่ละตัวด้วยดูจากกราฟิกอะไรภาพอะไรก็น่าเล่นทีเดียวนะครับภาคนี้เล่นกับเพื่อนๆน่าจะสนุก
Hit the net and you'll score not one, but two goals.
แล้วก็ตัวเกมนะครับรองรับสูงสุดถึง แปด คน Nintendo Switch เครื่องเดียวแล้วก็ออนไลน์ด้วยก็คือฝั่งละสี่ นอกจากนั้นเขายังมีออนไลน์คลับนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถเลือกจอยกับคลับแล้วก็ไปสู้เก็บ rank กับคลับอื่นๆได้แต่ละคลับก็จะมีได้สูงสุด ยี่สิบ คนสร้างเองก็ได้หรือว่าไปจอยกับที่เขาสร้างไว้แล้วก็ได้ก็น่าจะเป็น community เกมที่น่าสนุกทีเดียวนะครับ
With items, tackles, and hyperstrikes. Anything goes on this field.
สำหรับ Mario Strikers Battle League นะครับวางจำหน่ายวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นการแนะนำโหมดอีกหนึ่งโหมดของเกมที่หลายๆคนน่าจะรอคอยก็คือ Splatoon ทรี ภาคที่ สาม นะครับโหมด Salmon Run ซึ่งโหมด Salmon Run นะครับก็คือเป็น Co-op Mode ทั้งการเล่นแบบใหม่ๆ แล้วก็บอสตัวใหม่ๆด้วย ส่วนวันวางจำหน่ายนะครับ ก็กำหนดคร่าวๆมาเป็นช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง
Wanzers at the ready.
และเกมถัดไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่มากๆนะ ตัวผมเองก็ค่อนข้างแปลกใจที่ได้เห็นเกมนี้เหมือนกัน
A full remake of the first Front Mission game is storming onto Nintendo Switch.
นั่นก็คือเกม Front Mission ภาคแรกนะครับ เอามารีเมคใหม่ เป็นเกมตั้งแต่สมัยเครื่อง Super Famicom เลย แฟนๆ น่าจะกรี๊ดกราดเซอร์ไพรส์กันสุดๆเลย เป็นเกมวางแผนนะครับ โดยมีsetting เป็นโลกกึ่งๆ อนาคตนะ แล้วก็มีพวกหุ่นจักรกลต่อสู้กัน สามารถที่จะเล็งโจมตีไปยังแต่ละจุดของตัวหุ่นได้ แล้วก็สามารถ customize ตัวหุ่นของเราได้นะ Mix and Match ซึ่งหุ่นของเราเนี่ยเรียกว่า Wanzer นะครับ ส่วนตัวเกมนะครับก็วางจำหน่าย Summer อีกแล้วนะครับ ก็คืออยู่ช่วงประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้ นอกจากนั้นยัง tease มาเรียบร้อยแล้วนะว่าจะมีภาค สอง Front Mission ทู Remake นะครับ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่
Get set for a high-octane Disney and Pixar combat racer.
ต่อมานะครับก็เป็นเกม Kart Racing จาก Disney ในชื่อ Disney Speedstorm
And Pixar-inspired racetracks. Race as a legendary roster of characters on high-speed circuits.
เป็นการรวมตัวละครระหว่าง Disney แล้วก็ Pixar นะครับเอามาแข่งรถกัน แต่ละคนก็จะมีพลังพิเศษที่แตกต่างกัน ดูจากภาพแล้วก็สวยงามทีเดียวนะ ที่สำคัญคือเป็น Free to Play ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีซีซั่นใหม่ๆ มาให้เล่นได้ตลอด เพิ่มตัวละคร เพิ่มรถแข่ง แล้วก็เพิ่มสนามเข้าไปเรื่อยๆนะ นอกจากนั้นยังรองรับ cross platform กับเครื่องอื่นๆด้วย ก็แน่นอนว่ารองรับทั้ง multiplayer แบบ local split screen แล้วก็แบบ online multiplayer ด้วย
Platform play, as well as split screen and online multiplayer modes.
Disney Speedstorm วางจำหน่ายช่วงซัมเมอร์อีกแล้วนะครับ หรือว่ากลางปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง
Dive into these classic franchises on Nintendo Switch. Unleash the power of the Force in this classic Star Wars action adventure.
แล้วก็ย้อนกลับมาเกมคลาสสิกของเครื่อง Nintendo เครื่องเก่ากันบ้างครับ ก็คือเกม Star Wars The Force Unleashed เป็นเกมสมัยเครื่อง Wii นะเอามา remaster ใหม่
And Force Repulse, then combine them for even more destructive combos.
Use button controls
ก็เป็นเกม Action Adventure ใครที่เคยผ่านเครื่อง Wii สมัยนั้นมาอยากจะรำลึกความหลังก็รอคอยกันได้นะ หรือว่าแฟน Star Wars ที่ไม่เคยเล่นก็ลองดู วันวางจำหน่ายของ Star Wars Force Unleashed วันที่ ยี่สิบ เมษายนปีนี้นะครับ เกมต่อมานะครับก็คือเกมที่ประกาศมาแล้วก่อนหน้างาน Direct ก็คือ Assassin's Creed The Ezio Collection นะครับ ภาคมัดรวม Assassin's Creed Saga ของ Ezio Auditore da Firenze สาม ภาค ก็ถือว่าเป็นไตรภาคที่มีเนื้อเรื่องที่ดีแล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็ทำให้ซีรีส์ Assassin's Creed เนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็บูมมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้ไปซื้อของเครื่องอื่นที่วางจำหน่ายมาก่อนแล้วเนี่ย ก็มาดูของ Switch ได้นะ สามารถพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้ แล้วก็ตัวเกมตั้งแต่สมัยเครื่อง Play สาม หรือว่า Xbox สามหกศูนย์ เพราะฉะนั้นเรื่องของ Graphic Performance ก็น่าจะยังสบายๆอยู่บนเครื่อง Switch ส่วนวันวางจำหน่ายของ Assassin's Creed The Ezio Collection นะครับ ก็วางจำหน่ายเดือนนี้แล้วนะครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์อาทิตย์หน้า ถัดมานะก็เป็นเกม เอส ดี Gundam Battle Alliance เป็นเกม Action อาร์ พี จี จากแฟรนไชส์ Gundam โดยเราจะได้บังคับ Mobile Suit สาม ตัวในการต่อสู้ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งหุ่นได้ นอกจากนั้นยังรองรับการเล่น Co-op ออนไลน์ด้วย เอส ดี Gundam Battle Alliance วางจำหน่ายภายในปี
Two worlds cross in the triumphant return of this R P G classic.
เกมถัดมานะ เป็นเกม Remaster Chrono Cross นะ ซึ่งส่วนตัวผมเองก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเอามา Remaster นะครับ จริงๆ น่าจะเอา Chrono Trigger มา Re ก่อน แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกม อาร์ พี จี ในยุค PlayStation วัน ที่ดีนะครับ แม้ว่าแฟนๆ ที่ติดใจมาจาก Chrono Trigger Series เดียวกันเนี่ย อาจจะงงๆ แปลกๆ หน่อย เพราะตัวเกมเนี่ยเปลี่ยนแนวทางไปแบบคนละเรื่องเลยนะครับ
Over forty characters can join your party. Depending on the choices you make, the allies who accompany you and the endings that trigger will differ.
เวอร์ชัน Remaster นี้นะครับก็ปรับปรุง Quality of Life หลาย ๆ อย่างนะ อย่างเช่นสามารถที่จะปิดระบบ Encounter Monster ได้นะ แล้วก็มีการใส่ส่วนที่เรียกว่า Radical Dreamers เป็นส่วนที่ไม่ได้มีอยู่ในเกมฉบับเดิม จะเป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของเกม Chrono Cross เป็นแบบ text based adventure ก็คือเลือกคำตอบอ่านเอา Chrono Cross The Radical Dreamers Edition วางจำหน่ายวันที่ เจ็ด เมษายนปีนี้ ถัดจากการ Remake Remaster เกมเก่าก็มาที่เกมใหม่ๆกันบ้างนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนรอคอยก็คือ Kirby ภาคใหม่นั่นเอง ที่ trailer นี้เขาก็โชว์ว่า Kirby จะไม่ได้เขมือบแค่สิ่งมีชีวิตอีกแล้วนะครับ แต่สามารถเขมือบสิ่งของได้นะ นี่เขมือบรถไปทั้งคันเลย กับ Kirby and the Forgotten Land ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของซีรีส์ Kirby ก็คือมาเป็นแบบ ทรี ดี Action Adventure ในโลกที่ดูเหมือนจะ Post Apocalypse หน่อยๆ ซึ่งการเขมือบสิ่งของเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Mouthful Mode นะครับ ก็คือเต็มปาก ไม่ว่าจะเขมือบรถ เขมือบ vending machine เขมือบหลอดไฟอะไร ก็น่าจะช่วยเพิ่มความฮาความมัน ความแปลกให้กับ gameplay ของ Kirby ได้ดีทีเดียว นอกจากนั้นคุณสมบัติที่ปกติเขมือบแล้วมันจะ Copy ความสามารถนั้นได้เนี่ย ยังสามารถที่จะ evo นะฮะพัฒนาวิวัฒนาการไปได้อีก ก็น่าจะทำให้ระบบแล้วก็ gameplay ลึกมากขึ้น
To expand Kirby's range of attacks. They'll also change Kirby's appearance.
สำหรับตัวเกมนะครับก็วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะเดือนหน้าได้เล่นกันแล้ว ใครอยากจะ pre-order ไว้ก่อนก็ได้
任天堂ディレクトをご覧の皆さん、こんにちは。バッターの大谷翔平です。
แล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับที่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เซอร์ไพรส์แค่ Nintendo แต่ว่าลงให้แทบจะทุกเครื่องเลยก็คือ เอ็ม แอล บี The Show ยี่สิบสอง ก็แน่นอนว่ากราฟิกก็จะด้อยกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความสะดวกสบายในการเล่นเรื่องของ Handheld แล้วก็สามารถที่จะ cross progress ได้ก็คือหากเรามี เอ็ม แอล บี The Show ยี่สิบสอง บนเครื่องอื่นๆเนี่ยก็เอาเซฟมาเล่นต่อบน Nintendo Switch ได้ ใครที่เป็นแฟนเกมเบสบอลนะก็น่าจะเล่นได้ต่อเนื่องมากขึ้น ตัวเกมนะครับวางจำหน่ายวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง
You're gonna have your hands full of games with these collections.
ถัดไปก็จะเป็นบรรดาคอลเลกชันต่างๆ ที่มาขายบนเครื่อง Nintendo Switch นะ เกมแรกก็จะเป็นเกมจากตระกูล Kingdom Hearts ตั้งแต่เวอร์ชัน เอช ดี หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า เอช ดี สองจุดแปด แล้วก็ Kingdom Hearts สาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเป็น Cloud Version นะครับ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาตัวเกมเนี่ยไม่ได้ดาวน์โหลดมาอยู่บนเครื่องเรานะครับ แต่ว่าไปเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ของ Square Enix บน Cloud ไม่ใช่อยู่บน Cloud อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ายังแยกขายด้วย แนะนำว่าข้ามไปเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นๆจะดีกว่า สำหรับคอลเลกชันนี้นะครับ เขาตั้งชื่อว่า Kingdom Hearts Integrum Masterpiece for Cloud
Klonoa is coming to Nintendo Switch.
ถัดไปก็จะเป็นอีกหนึ่งเกม Action ทรี ดี Platformer Classic คือเกม Klonoa
While firing wind bullets to grab and throw enemies. Use each level surroundings to your advantage.
มาพร้อมกับภาค สอง เลยนะ Klonoa สอง Klonoa Collection ทั้ง สอง ภาคนะครับ วางจำหน่ายวันที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ถัดมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ขึ้นหิ้งของหลายๆคน Portal Companion Collection เป็น Puzzle ในรูปแบบของ First Person มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ปริศนาของเกมนี้เนี่ยสนุกท้าทายมากๆ มาอยู่บนเครื่อง Nintendo Switch ก็น่าจะมีโอกาสได้เล่นมากขึ้น โดย Collection เขาก็มัดรวมทั้ง Portal ภาคแรกแล้วก็ Portal ภาค สอง มาเลย แล้วก็รองรับ Multiplayer นะครับ ทั้ง Local ออนไลน์แล้วก็แบบ Split Screen ด้วย Portal Companion Collection วางจำหน่ายภายในปีนี้นะครับ ยังไม่ได้กำหนดช่วง
A classic comes alive!
เกมถัดมานะครับ ก็น่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆเกม เจ อาร์ พี จี หลายๆคนเลยนะครับ นั่นก็คือเกม Live a Live เป็นเกม เจ อาร์ พี จี ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์ก็คือเป็นครั้งแรกที่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยมีแค่ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น
Previously unreleased outside of Japan, the R P G Live A Live makes its overseas debut, now in H D two D.
โดย Engine ที่เขามาพัฒนาก็คือตัวเดียวกับ Octopath Traveler หรือว่า Triangle Strategy นะครับ เป็นแบบ เอช ดี ทู ดี เป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครหลักจากหลายยุคหลายสมัย มีตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ยุคคาวบอย แล้วก็ยุคจีนโบราณ ยุคเอโดะของญี่ปุ่น ยุคปัจจุบัน แล้วก็ยุคอนาคตอันใกล้นะครับ สุดท้ายจะเป็นยุคอนาคตอันไกลโพ้น
In space. What other stories are on the horizon?
ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เกมนี้สำหรับแฟนๆเกม เจ อาร์ พี จี ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ Live a Live วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นี้
It's a new iteration of the Wii Sports series.
แล้วก็ถัดมาเป็นการกลับมาของ Wii Sport นะครับ หรือว่าเกมกีฬาที่คราวนี้เขาใช้ชื่อว่า Nintendo Switch Sports ก็สำหรับเกม Wii Sport นะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมกีฬาที่ดีมากๆ อันดับต้นๆของโลกเลย แล้วก็ของเครื่อง Wii ด้วยสมัยนั้นนะครับ เป็นเน้นการใช้ motion เลยก็คือใช้จอย Wiimote ในการเหวี่ยงไม่ว่าจะเป็นเล่นเทนนิส โบลิ่ง ก็เอามาทำใหม่บนเครื่อง Nintendo Switch ก็น่าสนใจทีเดียว เบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะมี สาม เกมที่เอามาจาก Wii Sport ตั้งแต่เทนนิส โบลิ่ง แล้วก็จะมีชัมบรานะครับ หรือว่าฟันดาบ
Knock your opponent off the platform while attacking and defending.
แล้วก็มีการเพิ่ม สาม กีฬาเข้ามาใหม่ ตั้งแต่ฟุตบอล อารมณ์คล้ายๆ Rocket League หรือเปล่านะ เป็นบอลลูกใหญ่ๆ สามารถใช้ motion control ได้นะครับ สะบัดเพื่อแบบเตะ นอกจากนั้นยังสามารถเอามาติดกับขาด้วย leg strap นะครับ ในการเตะลูกโทษอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
You can play shootout mode with intuitive kicking motions.
แล้วก็มีกีฬาใหม่ก็คือแบดมินตัน ใช้ motion เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้แน่นอน
And right while keeping the shuttlecock in the air.
Unleash powerful
อีกเกมก็คือเกมวอลเลย์บอลนะครับ มีทั้งเสิร์ฟ มีทั้งเซต มีทั้งตบผ่าน motion ได้หมด แน่นอนว่าตัวเกมรองรับการเล่น multiplayer ทั้ง local บน Nintendo Switch เครื่องเดียว แล้วก็ online play ได้แล้ว ซึ่งออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าจะเป็น Random Matchmaking กับคนอื่นก็ได้ ยิ่งเราชนะมากขึ้นก็จะได้เจอกับคนที่เก่งขึ้น ก็น่าจะสนุกทีเดียวนะครับ ได้แข่งขันกับคนทั่วโลก
Mister Takahashi! Oh, hello there, everyone. I'm Yoshiaki Koizumi from Nintendo.
แล้วก็เขาก็เอาคุณโคอิซุมินะครับมาเล่นแข่งกัน
Some volleyball online together with Mister Koizumi.
ก็ทั้งคู่เขาก็จะมาแข่งวอลเลย์บอลออนไลน์กัน ก็ต้องบอกว่า acting ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนพากย์ก็ช่วยให้เกมดูมันมากขึ้น
Here's another attack. Now's their chance. They get the ball. And with the setup from Koizumi, Takahashi scores!
สำหรับ Nintendo Switch Sports ครับก็วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จะมีฟรีอัปเดตมาในช่วงกลางปี ซึ่งตัวฟรีอัปเดตเนี่ยก็จะมีเกมกีฬาใหม่ๆเข้ามานะ เช่นกอล์ฟ นอกจากนั้นนะครับเขาก็จะมีการทดสอบเล่นออนไลน์ของเกมนี้ด้วย เพื่อทดสอบเรื่องของเทคนิคอล ใครสนใจก็ไปจอยทดสอบเล่นออนไลน์กันได้นะครับ ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ต้องเป็นสมาชิก เอ็น เอส โอ นะครับ หรือว่า Nintendo Switch Online
I hope you're looking forward to this game. Let's see a few more Nintendo Switch headlines.
แล้วก็มาต่อกันที่เกม Nintendo Switch ที่เหลืออยู่ เกมแรกก็เป็น Taiko no Tatsujin Rhythm Festival เกมตีกลองสุดกวนสุดน่ารักนะครับ ทางนี้ก็จะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามา แล้วก็แน่นอนว่าอัดแน่นไปด้วยเพลงต่างๆมากมาย ก็มี theme song ของ The Legend of Zelda ด้วย โดยทั้งหมดจะมีเพลงให้เล่น เจ็ดสิบหก เพลง แล้วก็มีโหมดหลายโหมดให้เลือกเล่น
Drum to your heart's content.
Taiko no Tatsujin Rhythm Festival วางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ยังไม่ได้กำหนดช่วงนะครับ แล้วก็ตัวเกมเขาจะมี subscription ให้จ่ายเพิ่ม ถ้าจ่ายแล้วก็จะสามารถเล่นเพลงเก่าๆได้กว่า ห้าร้อย เพลงเลย ก็น่าจะคล้ายๆกับ Just Dance
What's new with these Nintendo Switch games?
แล้วก็อัปเดตเกมที่ใกล้ๆจะออกของ Switch นะตั้งแต่ Triangle Strategy
Game Triangle Strategy is almost here.
ตัวเกมนะก็ประกาศ demo ตัวใหม่ที่สามารถเล่นได้จนถึงจบ Chapter สาม เลย ใครอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดได้วันนี้เลย และ save เนี่ยยังสามารถที่จะถ่ายโอนไปยังเวอร์ชันเต็มได้อีกด้วย
Save data from the demo can be transferred to the full game once purchased.
แล้วก็ ดี แอล ซี ตัวใหม่ของ Cuphead ในชื่อ The Delicious Last Course
Course. Here, you'll explore a brand new Inkwell Isle.
อันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับสำหรับ ดี แอล ซี ตัวนี้เป็นเกาะเกาะใหม่เลย มีบอสใหม่ มีฉากใหม่ แล้วก็มีตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ตัวใหม่ด้วย น่าจะง่ายขึ้นนะครับ มีกระโดดสองจังหวะ มีกลิ้งหลบ
Dodges, and more. Cuphead.
สำหรับตัว ดี แอล ซี นี้ก็วางจำหน่ายวันที่ สามสิบ มิถุนายน แล้วก็มาต่อที่ Free Update ของเกม Metroid Dread นะครับ อันแรกก็คือ <laughs> เป็น One Hit Kill โดนทีเดียวตาย ใครจะเล่นก็เล่นนะครับ ผมไม่เล่นแล้วครับ <laughs> แค่ปกติก็ยากแล้ว แล้วก็นอกจากโหมดยากจัดนะฮะเขาก็มีโหมดง่ายมาด้วยนะ ก็คือ Samus เนี่ยจะสามารถ Recovery เอช พี เพิ่มขึ้นมาได้นะ ในชื่อ Rookie Mode ใครที่เล่น Normal ยากไปก็มาลองอันนี้ได้ สำหรับ Free Update ตัวนี้ก็อัปเดตวันนี้ได้เลย สำหรับใครที่มีเกม Metroid Dread อยู่แล้ว แล้วก็ Free Update ตัวที่สองจะมาในช่วงเมษายน ซึ่งจะเป็นโหมดใหม่ก็คือ Boss Rush ครับ
Something's bound for Nintendo Switch.
แล้วก็มาที่ Subscription Nintendo Switch Online กันบ้างนะครับ ก็เป็นการแอดเกมเข้าไปใหม่กับเกม earthbound นะ หรือว่าบางคนจะรู้จักในชื่อ Mother นะครับ เป็นเกมเก่าสมัยเครื่อง Super Famicom ก็เป็นอีกหนึ่งเกม อาร์ พี จี ในตำนานนะครับ บอกว่าฝั่งฝรั่งเองเขาก็ชอบมากๆเลยเกมนี้ มีเนื้อเรื่องแบบป่วนๆเกาๆนะครับ และนอกจากภาคที่ลงให้กับเครื่อง Super Famicom นะครับ ก็จะมีภาค Beginning นะ หรือว่าภาคแรกที่ลงให้กับเครื่อง Famicom ด้วย ใครที่โหยหาภาคใหม่นะครับ <laughs> ก็ย้อนกลับไปเล่นภาคเก่าๆได้ก่อนนะ ผ่าน Nintendo Switch Online Subscription นะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับ วันนี้อัปเดตเล่นได้เลย แล้วก็มาต่อกันอีกหลายๆเกมนะครับ เป็นแบบแนะนำสั้นๆ เกมแรกก็คือ Zombie Army โฟร์ Dead War มาลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch วันที่ ยี่สิบหก เมษายน Getsu Fumaden Undying Moon นะครับ เป็นเกม รีเมคของ Getsu Fumaden หรือว่าเราจะรู้จักกันในชื่อดาบสายลม ตั้งแต่สมัยเครื่อง Famicom นะครับ เกมนี้ก็น่าเล่นทีเดียวนะครับ สามารถที่จะซื้อมาเล่นได้แล้ววันนี้ แล้วก็หลายๆคนอาจจะรอคอยเกมนี้นะครับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles นะ หลังจากลงให้กับหลายๆเครื่องไปแล้ว ก็ได้เวลามาลง Nintendo Switch สักทีหนึ่งนะ วางจำหน่ายวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ถัดมาเป็นเกม Lego Bros เป็นเกมจากซีรีส์ Lego นะครับ วางจำหน่ายเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เกม Two Point Campus เป็นเกม Simulation นะครับ วางจำหน่ายวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม คราวที่แล้วเป็นโรงพยาบาล คราวนี้ก็มาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยบ้าง
What did you think?
แล้วก็ตัดมาที่คุณทาคาฮิชิอีกทีหนึ่งนะครับ มาพูดถึง Mario Kart แปด นะครับ ว่าเล่นกันมานานมากๆแล้วนะ ถึงตรงนี้หลายๆคนน่าจะคิดถึงภาคใหม่นึกว่าน่าจะเปิดตัว Mario Kart เก้า นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า Mario Kart แปด Deluxe เนี่ยขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด
Please take a look at this trailer.
แต่ไม่ใช่นะครับ จะเป็น ดี แอล ซี ตัวใหม่ที่เอาคอสจาก Mario Kart เกมเก่าๆ เอามารีเมคทำใหม่ แล้วก็มาลงเป็น ดี แอล ซี ที่ต้องซื้อเพิ่มให้กับเกม Mario Kart แปด Deluxe แทน สำหรับ ดี แอล ซี ตัวนี้นะครับ ในชื่อ Booster Course Pass ก็มาจากภาคเก่าๆ ของ Mario Kart ตั้งแต่เครื่อง Super Famicom แล้วก็บนพวกเครื่องพกพามาจนถึง Mario Kart Tour บนมือถือด้วย โดยตัวอัปเดตเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด หก เวฟ นะครับ ค่อยๆ อัปเดตมารวมทั้งหมด สี่สิบแปด คอร์ส จะจบลงในปี สองพันยี่สิบสาม น่าจะแปลว่าเราน่าจะไม่ได้เห็น Mario Kart เก้า ไปอีกนานเลย โดย wave แรกนะก็จะมี Coconut Mall จาก Mario Kart Wii Choco Mountain นะครับ จาก Mario Kart หกสิบสี่ แล้วก็ Tokyo Blur นะครับ จาก Mario Kart Tour อันนี้ตัวอย่างนะครับสำหรับ wave แรก แล้วก็รองรับทั้ง Local แล้วก็ออนไลน์แน่นอน โดยราคาของ ดี แอล ซี ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ wave แรกนะครับ ก็จะให้เล่นได้ในวันที่ สิบแปด มีนาคมปีนี้ แล้วก็ทีเด็ดสำหรับคนที่ซื้อ เอ็น เอส โอ แล้วก็บวกกับ Expansion Pack ไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย จะได้ ดี แอล ซี ตัวนี้ไปเล่นเลย เพราะฉะนั้นใครที่มี Expansion Pack แล้วก็เล่นทั้ง Animal Crossing เล่นทั้ง Mario Kart แปด Deluxe เนี่ยก็คุ้มทีเดียว
This next segment will be our last announcement. Please take a look.
เกมสุดท้ายนะครับที่เขาจะประกาศมาดูกันว่าเป็นเกมอะไร
Fighting in order to live.
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆเกมนี้น่าจะกรี๊ดเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นไม่กี่เกมที่เก็งกันมาแล้วมาจริงๆใน Nintendo Direct ครั้งนี้นะครับ
Tell me, what would possess you to side with them?
We're fighting because there are enemies to kill.
I refuse to believe you're him.
นั่นก็คือเกม Xenoblade ทรี นะครับ ภาคที่ สาม ของ Xenoblade ก็เป็นเรื่องราวใหม่เอี่ยมเลย ตัวละครใหม่
All that time you've got.
You could try, try to move forwards again.
How can our lives
บอกว่ากราฟิกภาพนี้สวยงามจริงๆนะครับ เปิดเผยมาเยอะทีเดียวนะครับ ทั้งตัวละคร ทั้งเรื่องราว ทั้ง setting ของตัวเกม
It's the only way you're gonna defeat the real enemy.
แฟนๆ ที่รอคอยน่าจะจุใจกันเลยกับ Xenoblade Chronicles ทรี และที่น่าดีใจไปกว่านั้นก็คือกำหนดช่วงที่จะวางจำหน่ายแล้วก็คือเป็นเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลย น่าจะเต็มอิ่มกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับแฟนๆ Nintendo ทั้งเกม Surprise แล้วก็เกมที่คาดว่าจะมาเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Direct ที่แฟนๆ Nintendo แล้วก็คนที่มีเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยน่าจะแฮปปี้สบายใจกันได้เลยว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เกมน่าเล่นจาก Nintendo แล้วก็ Third Party ที่มาลงเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยเพียบแน่นอน ก็สำหรับคลิป Nintendo Direct วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง Direct แรกของปีจาก Nintendo ประมาณนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Nintendo Direct ครั้งนี้ มีเกมที่ชอบเกมอะไรบ้าง หรือว่ารอเกมไหนอยู่แล้วมันไม่มานะครับ ก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเช่นเคย สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่าท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษ ก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ
That's all for today's Nintendo Direct. Thank you for watching.